วันนี้เนี่ยที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยไม่ใช่ Hilux Revo ธรรมดานะครับ สองจุดแปด four wheel drive หายากนะในตลาดมีน้อยมากๆ เนี่ยเห็นไหมช่องเขาจะเต็มหมดเลย traction control ระบบช่วยเหลือลงทางลาดชัน และที่สำคัญปุ่ม diff lock ครับ มี diff lock ให้ด้วยคันนี้ ลุยได้เต็มที่เลยไม่ต้องกังวลออฟโรดจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้ประมาณสัก หก ปีกว่า เจ็ด ปีแล้วนะ เกือบเกือบเจ็ด ปี ผมบอกก่อนเลยว่าน้อยมากนะครับ เลขไมล์คันนี้นะสวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ รถยอดนิยมมาอีกคันแล้วครับ Hilux Revo นะ ตัว สี่ ประตูขายดิบขายดีนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยไม่ใช่ Hilux Revo ธรรมดานะครับ ตัวนี้ท็อปสุดจริงๆนะครับ เป็นตัว สี่คูณสี่ Diff Lock นะ ตัวนี้มี Diff Lock ให้ด้วยนะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดจริงๆนะครับ เป็นตัว Hilux Revo Double Cab สองจุดแปด four wheel drive หายากนะในตลาดมีไม่เยอะนะครับ มีน้อยมากๆ ใครหาตัว four wheel อยู่คันนี้น่าใช้มาก ผมบอกให้ราคาก็คุ้ม แล้วก็ที่สำคัญนะ ออปชันเนี่ยเต็มสุดๆจริงๆเลยครับ วันนี้เรามาดูกันนะตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกหายากเพราะว่าสาย โฟร์ wheel เนี่ยหารุ่นนี้มาทีไรนะ ไปไวทุกที เขามีอะไรดีกันนะ เพราะราคาออกห้างเนี่ยราคาล้านหนึ่งสามเก้าเลยนะครับ โคตรแพงเลยออกห้างเนี่ย วันนี้เนี่ยรถผ่านไปแล้วนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณ ห้า ปีเศษๆหกปีนะ ราคาวันนี้คุ้มค่ามากเรามาดูกันว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ เอาล่ะ ดูหน้าตาเขาก่อนเลย หล่อๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยตัวท็อปสุดมาพร้อมนี่ Projector Headlight Daytime Running Light มาแล้วนะครับ อันนี้ครบถ้วนเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้สมบูรณ์นะ ครบถ้วนนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะ Revo ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังไปโฉมหน้ากระจังหน้าแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราบอกว่าตัวท็อปสุดก็ใช้กระจังหน้าแบบโครเมียมนะ แล้วก็โลโก้โตโยต้าใหญ่แบบนี้นะครับ คือดูโดยรวมเนี่ยเหมือน Revo ธรรมดาแหละไม่มีอะไร แต่ว่าจัดเต็มจริงๆนะ อะไรที่เป็นเทคโนโลยีสุดๆเนี่ยของตระกูล โฟร์ wheel โตโยต้าใส่มาให้หมดแล้วนะครับ ล้อนะครับ ตัวนี้ได้ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ของโรงงานมาแบบเดิมๆนะ ตัวนี้ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ที่ดีเพราะว่าตัวนี้เขาได้ยางใหม่กริบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับ เอ ที ยี่สิบสอง ตัว Grand Tech นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ อันนี้คือเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลย สดๆ ร้อนๆ นะครับ เรียกว่ายางใช้ได้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่บ่งบอกว่าตัวท็อปเนี่ยเขาต้องมีโลโก้นี้ครับ สองจุดแปด นี่คือเครื่องใหญ่สุดนะ รหัส หนึ่ง จี ดี ตัวนี้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เครื่องเดียวกับ Fortuner Keyless มีมาให้ เห็นไหม มือจับเป็นโครเมียม มี Keyless มาให้เรียบร้อย อันนี้ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ ตัวนี้โลโก้นี้ โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock ตัวนี้มี Diff Lock มาให้ด้วย นั้นลุยออฟโรดได้เต็มที่จริงๆครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ จะบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เนี่ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็ต้องรู้แล้วว่าตัวท็อปนะครับ ตัว G นะครับ นี่คือ สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม อันนี้สมบูรณ์นะ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเขาดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ ตัว liner เนี่ยเป็น Aero Class มา สภาพสวยนะ ถ้าบอกว่ารถ หก ปีกว่าๆแล้วนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยสมบูรณ์มากนะ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ รถไม่มีโทรมแล้วก็เรามาดูด้านในเลยนะครับ ตะเข็บสมบูรณ์จริงนะ ดูดิ สวยกริบเลยตะเข็บสวย ไม่มีสนงสนิมไม่มีนะครับ สภาพสวยจริงนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะ มีรอยจิกมาหน่อยหนึ่งนะ อันนี้เราคุยตรงๆนะ มีรอยจิกมาหน่อย แต่ว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เราดูด้านท้ายเนี่ยจะเห็นเลยว่ารถเนี่ยสมบูรณ์จริงนะครับ รถนี้สมบูรณ์จริงไม่สมบูรณ์จริงดูด้านล่างด้วยนะ อ่ะนี่ดูด้านล่างกันนะครับ นี่ยางเนี่ยมีเอาลงไปแล้วนะ ก็มีลงไปใช้งานบ้างนะ รถ โฟร์ wheel เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงลงช่วงล่างดูดิด้านใน สวยกริบสมบูรณ์เลยนะครับ ก็เรียกว่ารถประมาณ เจ็ด หก ปีกว่า เจ็ด ปีเนี่ยต้องถือว่าหาสภาพแบบนี้ยากนะ ผมการันตีเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในนะครับ นี่จะบอกก่อนเลยว่าตัวสภาพเบาะเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะ สีเขาเป็นสีนี้เลยนะครับ ออกโทนสีน้ำตาลอ่อน อันนี้ตัวโรงงานเป็นยังไงเนี่ยเราเป็นแบบเดิมๆอย่างนั้น แล้วก็สภาพเบาะดูดิ หนังเหนิงนี่สมบูรณ์จริงนะครับ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยอะไรนะ รักษามากคันนี้เจ้าของรักษามาก ที่สำคัญเบาะตัวคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางเลยนะ เหมือนตระกูล Fortuner ตัวท็อปยังไงงั้นเลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ตัวนี้กุญแจนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกกุญแจเป็น keyless entry แบบนี้นะ อันนี้กุญแจเป็น keyless entry เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม start นี่เหมือน Fortuner เลย จะบอกให้ feeling การนั่งทัศนวิสัยเหมือน Fortuner เป๊ะนะครับ และตัวนี้เนี่ยเครื่องใหญ่เครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปของ Fortuner ใส่เข้าไปในตัวนี้ด้วย รวมถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel มีมาครบเลยนะครับ Fortuner เนี่ยเรียกว่า Sigma โฟร์ ตัวนี้เรียกว่า โฟร์ wheel drive นะครับ เอาละ นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้นะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโล ผมบอกก่อนเลยว่าน้อยมากนะครับ เพราะรถเนี่ยตัวนี้ประมาณสัก หก ปีกว่า เจ็ด ปีแล้วนะ เกือบเกือบเจ็ดปี แสนสามหมื่นสี่พัน กิโล โอ้โห ปีหนึ่งเนี่ยวิ่งประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นเอง น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะ หาสภาพแบบนี้ยากนะครับ ดีไซน์ด้านในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแดชบอร์ดก็เหมือนทรงของ Revo ทั่วไป แต่เนื่องจากเป็นตัวท็อปเขาจะมีตกแต่ง trim เป็นอลูมิเนียมเงาแบบนี้นะฮะ สวยงามนะ แล้วก็มีพลาสติกพ่นด้วยสีอลูมิเนียมด้านด้านบนนะ ตัดกันกับแดชบอร์ดเป็นสีดำนะครับ ดูสวยงามดูลงตัว แล้วก็มี insert ด้วยนี่ครับ เป็นพลาสติกพ่นด้วย gloss black โดยรวมเนี่ยดูสวยอยู่แล้ว Revo นะครับ อันนี้ดูดีเลยนะครับ ไม่ว่า minor change หรือไม่ไม่ minor change เนี่ย ดีไซน์เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ที่เก็บของนะครับ มีอยู่ สอง ชั้นเหมือนกัน ด้านบนเนี่ยเป็นที่เก็บของเย็นได้เพราะมีแอร์อยู่ให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่เนี่ยเก็บได้ สอง ชั้นเหมือนกันตามสไตล์ Revo อยู่แล้วนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นจอ อันนี้จอตัวนี้ก็ยกมาจากแบบ Fortuner เลยเหมือนกันเดะยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวท็อปมี Navigator จากโรงงานมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี ยังมีมาให้นะ แล้วก็ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เล่นแบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เลยเล่นได้หมดนะครับ ตัวนี้นะฮะ เชื่อมต่อได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อเอ่อพวก ยู เอส บี นะ หรือว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครบหมดนะครับ กล้องหลังก็มีมาให้นะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วกล้องหลังมี นี่มีกล้องหลัง พร้อมเส้นกะระยะมาให้เรียบร้อยนะ ชัดเจนใหญ่โตสวยงามนะครับ อันนี้เหมือน Fortuner เป๊ะเลยฟังก์ชัน ด้านล่างก็เช่นกันนะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ Auto ให้นะฮะ ตัวท็อปเท่านั้นครับ แล้วก็เป็น แอร์ Auto แบบ One Zone ให้ใช้งานง่าย ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวปรับแอร์เนี่ย นี่ปุ่มนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปจริงไม่ท็อปจริงอยู่ตรงนี้เลยครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตัวนี้มีระบบขับเคลื่อนอยู่ให้ตรงข้างๆแอร์แบบนี้นะครับ มีระบบขับเคลื่อนให้เลือกถึง สาม แบบนะครับ High ทู High โฟร์ นะ High โฟร์ เนี่ยขับแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ใช้ความเร็วได้นะครับ แล้วก็มี Low โฟร์ อันเนี้ยก็ใช้เป็นแบบเหมือนกับว่าลุยออฟโรดจริงๆ แบบคลานหน่อยหนึ่งนะครับ เอาละด้านล่างลงมาก็จะเป็นจุดที่เราเห็นกันกับคุ้นเคยนะครับ มี power outlet ให้ สอง ตำแหน่งให้เลยนะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะครับ Auto Start Stop มีมาให้นะ ตัวนี้ตัวท็อปมีมาให้ เนี่ยเห็นไหมช่องเขาจะเต็มหมดเลย Traction Control ระบบช่วยเหลือเวลาทางลงทางลาดชัน และที่สำคัญปุ่ม Diff Lock ครับ มี Diff Lock ให้ด้วยคันนี้ ลุยได้เต็มที่เลยไม่ต้องกังวล ออฟโรดจริงๆเลยนะครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้จะบอกก่อนว่าเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบหก speed นะ ที่ใช้อยู่ใน Fortuner ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้อยู่ใน Revo ตัวท็อปตัวนี้นะครับ มีโหมด Sport Mode ให้ด้วยนะ ในการ Shift Up Shift Down ที่ตรงคันเกียร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้อีก สอง โหมดนะครับ เป็นแบบ Eco Mode หรือ Power Mode อันนี้เลือกได้เลยนะครับ ด้านหน้าเขาจะมีช่องวางแก้วอยู่ สอง ตำแหน่ง ช่องวางแก้วตรงนี้ตรงคอนโซลนี่มี สอง ตำแหน่งก็จริง แต่จริงๆอ่ะมีทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง เพราะว่ายังมีอีก สอง ข้างอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ตามสไตล์ Revo มีมาให้แบบนี้ นั่นด้านหน้านี่มีที่วางแก้ว สี่ ตำแหน่งเลยนะ เยอะแยะเหลือเฟือเลยจริงๆนะครับ ส่วนเบรกมือนี่ยังเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะครับ อันนี้ตามสไตล์ Revo นะ แล้วก็ที่เท้าแขนตัวนี้เป็นหุ้มหนังนะ โทนสีเดียวกันกับ เบาะนะครับ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีที่เพิ่มเติมให้ อันนี้ตัวท็อปจะมีให้นะครับ ช่องเสียบปลั๊กไฟแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อยู่ข้างในนี้เลย ผมบอกแล้วว่าอะไรที่ Fortuner มีคันนี้มีหมดเลยนะครับ จัดเต็มจริงๆนะฮะ เพราะคันละล้านกว่าบาทคันนี้ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านสวยงามนะครับ หนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ ด้านซ้ายนี่ใช้ควบคุมจอวิทยุตัวนี้นะครับ พร้อมกับมี voice control รับสายวางสายโทรศัพท์เหมือน Fortuner นะ ด้านขวาเช่นกัน เป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมจอมอนิเตอร์ สี่จุดสอง นิ้วตรงนี้นะครับ เป็นบอก information display ต่างๆนะครับ ของรถคันนี้ให้หมดเลยนะครับ รวมถึงมีเข็มทิศให้ด้วยนะ ตัวนี้ โฟร์ wheel มีเข็มทิศ ตัวนี้มีครบหมดเลยจริงๆนะครับ เรียกว่า Fortuner มีอะไร คันนี้มีครบนะครับ นั่งสบายด้วยนะ เบาะไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ ด้านหลังเบาะโทนสีเดียวกันนะครับ สีน้ำตาลอ่อนนะ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนจุดที่เป็นตัวท็อปและเห็นชัดเจนที่สุดตรงนี้เลยครับ แอร์ตรงคอนโซลกลางนะ มีแอร์คอนโซลกลางให้นะครับ ก็เป็นแอร์สำหรับผู้นั่งโดยสารด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวออปชันอื่นก็จะมีนี่ครับ hook เกี่ยวของนะครับ อันนี้มี hook ให้นะครับ เกี่ยวของ แล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยสองตำแหน่งให้ อันนี้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ตำแหน่งการนั่ง Revo เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าในกระบะสี่ประตูทุกรุ่นทุกยี่ห้อ Revo เป็นรถที่มีตำแหน่งการนั่งดีที่สุดแน่นอนนะ เบาะเขาจะสูงกว่าเบาะหน้านะ เวลาการนั่งเนี่ยจะ position การนั่งดีนะ แล้วก็ headroom legroom เหลือเยอะๆ สบายๆ แบบนี้นะครับ รวมถึงการรับเขาเรียกว่าการรับต้นขาของเบาะเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่ดีมาก นั่งสบายจริง นั่งเดินทางไกลไม่เมื่อยนะครับ ที่สำคัญนะ เดินทางไกลก็นี่ครับ ที่เท้าแขนก็มีมาให้นะ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งมีมาให้ จะเอาอะไรอีกอ่ะ ก็บอกเลยว่ามันคือเรียกว่าถ้าจะซื้อรถ พี พี วี คันหนึ่งแต่ budget ไม่ถึง คันนี้ผมบอกให้เลยว่าลุยได้ด้วย ออฟโรดได้ดีอีก น่าใช้มากนะครับ ที่สำคัญสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูนะ พับเบาะได้ นี่ แน่นอนพับเบาะได้นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่มีมาให้กับ Revo อยู่แล้วนะครับ พับเบาะแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้หมดนะครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์จริงนะ รถคันนี้ครบถ้วนกระบวนความเลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้ดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยที่ผมบอกตัวท็อป เครื่องยนต์ก็ตัวท็อปด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รถสายลุยขับ สี่ ต้องเครื่องนี้เลยครับ เครื่องเดียวกับ Fortuner ตัวท็อปสุดเลยนะครับ สองพันแปดร้อยซีซี รหัส หนึ่ง จี ดี นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าม้าเลยนะ แรงมาเยอะ แรงบิดก็ สี่ร้อย กว่านิวตัน มหาศาลนะครับ บอกให้เลยว่าลุยได้ทุกที่ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ แบบมีเทอร์โบแปรผันช่วย ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะครับ ใช้เครื่องแชร์ทั้งตัว Revo Innova Fortuner ใช้เครื่องเดียวกันหมดตัวนี้ วิ่งดี ทนทาน บำรุงรักษาง่าย ต้องเครื่องตัวนี้เลยครับ หนึ่ง จี ดี นะครับ เอาละเราดูเรื่องของโครงสร้างรถกันนะ ด้านหน้าสวยกริบเลยนะ น็อตเนิตไม่มีขยับนะครับ ซีลเดิมหมด อันนี้ซีลเดิมจริงนะ สวยมาก โครงสร้างด้านในนะ คานเดิมหมดนะครับ รถสวยจริงนะ คันนี้สวยมากนะครับ เพจปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะฮะ ต้นปีแสนกว่าโลเนี่ย ผมบอกให้เลยนะ ปีนึงอ่ะ อยู่แค่ประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นเอง รถวิ่งน้อยจริงนะครับ หาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ สาย โฟร์ wheel ไม่ควรพลาด เดี๋ยวมาดูราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน ตัวนี้ราคาคุ้มค่าครับ ออกห้างนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามนะ โอ้โห ถือว่าแพงนะ วันนี้เรามาดูกันว่ารถผ่านไป หกเจ็ด ปี ราคาเหลือเท่านี้ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกให้เลยว่าคุ้มค่าโฉมนี้เนี่ยหายากในตลาดเรามีหมดเลยนะครับที่ Exclusive Motor เรามีทั้งโฉมนี้ แล้วก็โฉมหน้ายักษ์โฉมหน้าล็อกโก้มีให้หมด คุณลูกค้าอยากจะหา โฟร์ wheel นะ เรามีหลายคันเลย ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับ โฟร์ wheel หน้าล็อกโก้เราก็มีมาให้ รีบเข้ามาจับจองกันนะ เพราะสาย โฟร์ wheel เนี่ยผมบอกเลย Revo นี่คือเจ้าแห่ง โฟร์ wheel แล้วใครหา โฟร์ wheel Revo แน่นอนที่สุดนะครับ ก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราก็ฝากคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายเพื่อจะขอดูรถคันนี้นะครับ มีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายเบอร์ติดต่อด้านล่างพร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับรถสวยๆนะครับที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ